เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ สีสันสวยเงาฉ่ำเลย สภาพดีมากๆ กับราคามอไซค์ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถถูกๆครับใช้งานได้ปกติ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้สบาย ช่วงล่างดีครับ แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบปกติ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกเจ็ด นะครับ ก็ไปต่อตอนโอนได้ พิกัดดูรถอยู่น้ำโสมอุดร สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าอาจจะมีเปื้อนมีโทรมบ้างนะครับ แต่เบาะไม่ขาดครับ เบาะไม่ขาดนะข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน บอดี้สวยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมตะเข็บซอกมุมเดิมๆ ไม่มีชนหนักครับคานหน้าบางๆ เครื่อง วีเทค นะครับ ขับดีวิ่งดีแน่นอน Honda Accord สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มๆ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ